สำหรับการมาดูมาดูการเดินแบบแต่ว่ามามางานแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนมาเท่าที่ดูก็รู้สึกว่าได้ inspire อะไรหลาย ๆ อย่างกลับไปด้วยครับ
แล้วปกติฮาร์ทชอบแฟชั่นอยู่แล้วไหมคะ
ก็ปกติฮะก็ชอบชอบแฟชั่นอยู่แล้วแล้วก็แบบชอบการแต่งตัวอยู่แล้วด้วย
เออแล้วแฟชั่นแบบไหนที่แบบฮาร์ทชอบ
อ่า
แบบไหนอะไรเงี้ยที่เป็นสไตล์ที่แบบใช่
รู้สึกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเอาเอาที่ที่แต่งบ่อยแล้วกันครับก็จะเป็นการแต่งเป็นตามสภาพอากาศอ่าเหมือนเคยเคย
ตอนประเทศไทยอะเนาะ
ใช่ตามสภาพอากาศว่าแบบว่าจริงๆช่วงนี้ชอบใส่ขาสั้นครับ
เออมันร้อน
ใช่ ใช่
อ่าเรื่องงานบ้าง
ครับผม
พูดถึงเพลงที่เรา cover นิดนึงเป็นไงบ้างครับพูดก่อนเลยทำไมเลือกเพลงนี้
อ๋อ ครับ ก็ฮาร์ทเลือกเพลงเธอมากับฝน
อืม
ก็รู้สึกว่าคือฮาร์ทเป็นคนชอบฟังเพลงเก่าอยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเพลงเพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่แบบว่าเนื้อหามันน่ารักแล้วก็แบบตอนนั้นรู้สึกว่าพอพอฟังเพลงนี้แล้วก็มีแนวดนตรีคือ city pop เข้ามาในหัวรู้สึกว่าเอออยากอยากอยากทำให้เป็นแนวนี้แล้วรู้สึกว่ามันอาจจะเข้ากับเนื้อเพลงด้วยแล้วก็เพลงมันน่ารักแล้วฮาร์ทก็ชอบแล้วด้วยก็เลยเลือกมา cover ครับ
มันเป็นแบบ candidate แรกเลยไหมเพลงเนี้ยหรือว่าจริงๆแล้วเรามีแบบอะไรที่แบบในใจมาอีก
อ่า จริงๆก็มีมีมี candidate choice สอง choice สุดท้ายแล้วกันนะครับ
เออพอบอกได้ไหมว่ามันเป็นเพลงอะไร
เป็น อ่าเป็นเป็นคืนนี้ขอหอมอ่ะคืนนี้ขอหอมตอนแรกเขาเข้าชิงมาตีคู่กันเลยคืนนี้ขอหอมกับเธอมากับฝน
เออ
แล้วก็เหมือนปรึกษาพี่ๆเขาว่าแบบเพลงไหนดีครับพี่เพราะฮาร์ทอะชอบทั้งสองเพลงนี้เลยแล้วพี่ๆส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็ฮาร์ทด้วยสรุปเรื่องมันเป็นเธอมากับฝนใช่
เป็นไงบ้างครับตอนแบบไปอัดมันยากอะไรแค่ไหนเลย
ก็จริงๆตอนคือเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้ไม่ได้ร้องยากมากแต่ว่าอาจจะยากในเรื่องของอารมณ์แล้วก็แบบน้ำเสียงหรือโทนที่จะใช้ในการร้องให้มันแบบให้ mood กับไวมันแบบเป็นตามที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วพอมันออกมาแล้วกระแสก็ดีด้วยเป็นไงบ้างคะ
ก็เอาจริงแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่าอ่าเข้าไปฟังเพลงหรือว่าเห็นแบบ บี อาร์ หรือแฟนคลับบางคนเอาแบบ challenge ฮาร์ทไปแบบตากฝนแล้วก็ถ่ายลงอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็ขอบคุณที่ที่ช่วยกันโปรโมทครับแต่ว่าก็อย่าลืมอาบน้ำสระผมด้วยครับเดี๋ยวเป็นหวัด
อย่าไปตากฝนเล่นเนาะ
ใช่ใช่อย่าตากฝนเล่นครับ
แล้วก็อีก part หนึ่ง เอ็ม วี ก็น่ารักมากๆมีแบบแมวเหมียวด้วยเออ
มีแมวใช่ก็เอาจริงฮะโดนแมวใน เอ็ม วี ตกเรียบร้อย
เออ
ใช่น่ารักมากน่ารักมาก
เขาบอกเหมือนว่าน้องจริงๆแล้วน้องต้องแบบหนีฮาร์ทไหมแต่ว่าน้องก็แบบดันเข้ามาเล่นกับฮาร์ท
ใช่ใช่ครับ คือถ้าตามตาม storyline หรือ storyboard จริงๆอ่ะคือฮาร์ทต้องแบบเหมือนเปิดเรื่องมาแล้วแบบว่าพยายามไปเล่นด้วยเอาร่มไปกางให้เพราะฝนตกแล้วแบบน้องก็หนีไปทำให้ฮาร์ทเลยแบบว่าเอ้ยมาแบบซึมๆนิดนึงอะไรอย่างงี้คือตาม storyboard แต่ว่าพอแบบ action จริงแล้วแบบมันมันกลับกันนิดนึงเหมือนน้องมาเล่นกับฮาร์ทแทนอะไรเงี้ย
แต่แฟนๆเขาก็บอกว่าแสดงว่าฮาร์ทต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้น้องแบบอยากเข้าไปเล่นด้วย
ฮาร์ทก็ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นเห็นเข้าไปอ่านมาเห็นบางคนบอกว่าฮาร์ทก็เป็นแมวเหมือนกันน้องก็เลยเล่นกับฮาร์ทอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นเพื่อนกันเป็น
เป็นเพื่อนกัน
feel นั้นเนาะอีกการหนึ่งที่เราเป็น center เพลง
อ๋อ
BB
ครับผม
ยังไงบ้างคะหลายคนชื่นชมเลยนะฮะ
ขอบคุณก็อย่างแรกคือขอบคุณครับ แล้วก็คือ พอรู้สึกว่าพอได้รับโอกาสนี้มันทำให้ฮาร์ทอ่ะจริงไม่รู้นะคนอื่นมองไงแต่ฮาร์ทรู้สึกว่าฮาร์ทเก่งขึ้น แบบมันเหมือนมันเหมือนพอพอเราได้รับหน้าที่ให้เป็น center อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องผลักดันตัวเองขึ้นมา ให้ให้แบบเหมือน shine ขึ้นให้ให้ให้เก่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นมันกดดันไหมคะที่แบบอุ๊ยจะได้รับเพราะว่าเห็นมีเบื้องหลังมาแล้วบอกว่าฮาร์ทไม่ยอมกินข้าวเลย
อ๋อ ก็ก็จริง ๆ ก็มีมีทั้งสนุกมีทั้งกดดันแล้วก็แบบ เหมือนพอพอเป็นโอกาสการเป็น center ครั้งแรกของฮาร์ทด้วย ก็เลยอาจจะคาดหวังกับตัวเองประมาณหนึ่งก็เลยอาจจะแบบไอ้วันนั้นที่อดข้าวก็จริงๆจริง ๆ ไม่ควรนะครับทุกคนก็คือเหมือนเหมือนเราอาจจะ panic เกินไป ก็เลยแบบอดข้าวไปกอง ซึ่งมันไม่ควรทำนะครับ
สุดท้ายก็ทำออกมาได้ดีเนาะ
ครับผมขอบ
ก็เดี๋ยวฝากแฟนๆให้แบบไปชมไปฟังเพลงนี้กันเพิ่มมากขึ้นเนาะ
ได้ผมก็อ่าเพลงใหม่ของเรานะครับซิงเกิลที่สองนะครับ ชื่อว่า BB นะครับ ฝากทุกคนไปติดตามนะครับ ฟังไปฝากไปเปิดวนก็ได้ หรือเต้นก็ได้เล่น TikTok อะไรก็ได้ครับผม
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ